โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์อย่างไร พระองค์บอกว่า <coughs> ภิกษุนั้นเนี่ยเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงในลม นะ เป็นผู้ไม่ลืมหลง เราตั้งอะไรไว้ล่ะตั้งลมไว้อย่าลืมลม นะ แค่เราเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงเนี่ยพระองค์บอกว่าสติสัมโพชฌงค์นะชื่อว่าถึงความเต็มรอบแห่งความเจริญละ แค่นั้นเอง นะ จากนั้นเนี่ย เมื่อเราไม่ลืมลมนั่นคือเรานั่งรู้ลมหายใจตลอดเวลาไม่หลุดไปไหนรู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก ใครเนี่ยใคร่ครวญตรงนี้ นะใคร่ครวญอยู่ในลมตรงนี้ ว่าไอ้ลมคืออะไรเป็นยังไงใครเป็นคนรู้ลมลมมีชีวิตไหมนะ ใครเป็นคนรู้ลมจิตเราเป็นคนรู้ลม ธรรมวิจยะใคร่ครวญตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าเป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ นะ ขณะที่ใคร่ครวญอยู่กับลมหายใจตรงนี้เนี่ยตรงนั้นใช้ความเพียรไหม ใช้ความเพียรเนี่ยอยู่กับการใคร่ครวญตรงนี้ไม่หลุดไปที่ไหน นะใคร่ครวญสอดส่องธรรมตรงนี้ ตรงนี้เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ <coughs> นะ ขณะที่มีความเพียรต่อเนื่องตรงนี้ นะ มีความเพียรที่ต่อเนื่อง จิตอยู่กับลมตลอดใคร่ครวญนะความเพียรต่อเนื่องตรงนี้ปิติจะเกิดขึ้น นะอกุศลมันจะดับไปปิติมันจะเกิดขึ้น เรียกว่าเป็นปิติสัมโพชฌงค์ นะ ขณะที่จิตเกิดปิติ จะเกิด ปัสสัทธิคือความอิ่มใจความสุขใจ <coughs> นะตรงนี้เรียกว่าปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ธรรมจะไหลไปสู่ธรรมถ้าเราสร้างเหตุที่ถูกต้องปั๊บธรรมจะไหลไปสู่ธรรมเอง นะ กายจะสงบระงับจิตจะสงบระงับ นะกายระงับจิตระงับ ดังนั้นไม่มีนั่งสมาธิเราจะต้องสั่นต้องโยกต้องโคลงไม่มีนะต้องนิ่งนะกายจะนิ่งกายจะเบากายจะตั้งมั่น นะ นั้นใครไปมีสั่นไปโยกโคลงนี้ ผิดละผิดหลักพระเจ้าละ พระพุทธเจ้าบอกเลยว่าอานาปานสติเนี่ย เมื่อเจริญเป็นอย่างดีจิตจะไม่ไหวโคลงเมื่อจิตไม่ไหวโคลงกายจะไม่ไหวโคลงกายจะนิ่งตั้งมั่น พระมหากัปปินะซึ่งเจริญอานาปามาเป็นอย่างดี ภิกษุทั้งหลายจึงสังเกตว่าเวลาท่านนั่งอยู่ในที่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียวหรือในที่ท่ามกลางสงฆ์ก็ตามตัวนิ่งสนิทไม่ขยับเลย นะก็เลยเป็นที่เลื่องลือในหมู่ภิกษุว่า ทำไมพระมหากัปปินะนั่งนิ่งกายไม่ไหวติง ก็เลยไปถามพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าเพราะท่าน เจริญอานาปานสติมาเป็นอย่างดี ทำให้จิตไม่ไหวโคลงเมื่อจิตไม่ไหวโคลงกายย่อมไม่ไหวโคลงนะ <coughs> ทีนี้ เมื่อจิตเกิดปัสสัทธินั่นคือจิตก็จะตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียว ความตั้งมั่นตรงนี้จึงเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ นะ ขณะที่จิตตั้งมั่นแล้วนั้นเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์พระตถาคตบอกว่า ภิกษุนั้นเป็นผู้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี นะ เวลาจิตตั้งมั่นแล้วทำอะไรต่อมักจะสงสัยและถามกัน จำได้เลยหลักการเดียวเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วจะได้ไม่ถามอีกนะ ให้เข้าไปเห็นการเกิดการดับให้ได้ นะถึงจะเข้าสู่ภูมิธรรมอริยบุคคล นะ การจะเข้าไปเห็นการเกิดดับได้ต้องเข้าไปเพ่งเฉพาะ พระองค์จึงตรัสว่าภิกษุนั้นเป็นผู้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี เข้าไปเฝ้าดูให้ดีซึ่งจิตที่ตั้งมั่น มันมีเกิดดับแน่นอนศาสดายืนยันแต่เราบางทีไม่เห็นเพราะไปเพลินกับอัสสาทะรสอร่อยของสมาธิ นะ ถ้าเราเพลินต่ออัสสาทะคือเรียกว่าเรามีนันทิ เราขาดสติละนะ แต่ถ้าเราไม่เพลินเราเป็นผู้เฝ้าดูให้เห็นซึ่งการเกิดการดับ นั่นแหละเรียกว่าเราเป็นผู้ มีสติสัมปชัญญะอยู่ และกำลังจะทำให้วิชาและวิมุตตินั้นปรากฏขึ้น เพราะนี่องค์ ของโพชฌงค์เจ็ดครบแล้วนั้นเนี่ย จิตตั้งมั่นเข้าไปเฝ้าดูจิตที่ตั้งมั่นให้ดีครบแล้วนะโพชฌงค์เจ็ดครบแล้ว <coughs> ทีนี้เมื่อโพชฌงค์เจ็ดครบแล้วเนี่ย นะ จะทำวิชาวิมุตติให้ปรากฏขึ้นได้อย่างไร นะ จิตที่ตั้งมั่นเนี่ยชื่อว่าวิเวกแล้ว นะ เป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวแล้ว แม้จะอยู่เกลื่อนกล่นไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหามาตย์ก็ตาม แต่ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้อยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้ เพราะว่าเขาละความอยากภวะตัณหาตัณหาคือความอยากที่จิตจะไปแสวงหาภพได้ภพคือภวะคือภพ จิตไม่เคลื่อนไปไหนนิ่งตั้งมั่นสงบอยู่อย่างนี้ นะ ดังนั้นตรงนี้พร้อมแล้วที่จะทำวิชาวิมุตติให้เกิดขึ้น จำได้ไหมว่าที่พระเจ้าบอกว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนถูกต้องไหม ดังนั้นจิตที่ตั้งมั่นเนี่ย นะมันมีวิญญาณขันธ์คือจิตที่เกาะกับอารมณ์ที่ตั้งมั่นที่เป็นสมาธิ นะซึ่งสมาธิแต่ละขั้นเนี่ยเป็นสัญญาอันหนึ่งเป็นสัญญาอันละเอียด นะ ตัวสมาธิจัดเป็นประเภทของสัญญา นะเช่นรูปสัญญาหรืออรูปสัญญาดังนั้นเมื่อวิญญาณขันธ์เกาะกับสัญญาอันละเอียดแล้ว ที่สุดจิตหรือวิญญาณขันธ์ต้องดับถูกต้องไหม นั่นแหละ วิชาวิมุตติจะปรากฏตรงนี้ พระเจ้าบอกว่าบุคคลคนนั้นต้องอาศัยวิเวกคือจิตที่ตั้งมั่นวิเวกละ อาศัยวิราคะคือจางคลาย อาศัยนิโรธคือขณะที่จิตดับ น้อมไปเพื่อโวสักขะคือปล่อยวางให้ได้ วิชาวิมุตติจะปรากฏขึ้น แต่เราเนี่ยขณะที่จิตที่ตั้งมั่นเนี่ยจางคลายและดับไปจากอารมณ์นี้ นะ วิญญาณขันธ์หรือจิตดวงใหม่ ก็จะเกิดขึ้นตลอดเพราะจิตเกิดดับเต็มทั่วโลกธาตุไปหมด นะ วิญญาณขันธ์ดวงใหม่เกิดขึ้นเกาะในลมใหม่เราก็ไปคว้าลมใหม่ต่อไป จึงทำให้หลุดพ้นไม่ได้ เพราะตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างวิญญาณชั่วนิดเดียวหนึ่งในล้านวินาทีเท่านั้นเอง นะ น้อยมาก พระศาสดาจึงเรียก ช่องว่างตรงนี้ นะนิดเดียวตรงนี้เรียกว่าช่องว่างในที่คับแคบ การที่เราทำสมาธิได้ในแต่ละขั้นเรียกว่าเรากำลังบรรลุโอกาสว่างในที่แคบ ขนาดเอามือมาติดกันนี่ก็ยังแคบเลยนะช่องว่างที่ระหว่างติดกับมือเนี่ย นะ แต่ยังคิดดูมันเป็นนามธรรมที่เป็นวิญญาณดวงต่อดวงต่อกันมันจะนี้มันขนาดไหนนะ เล็กมาก นะ พระองค์จึงเรียกช่องว่างในที่คับแคบ นะ ดังนั้นอินทรีย์บารมีของคนคนนั้นจะต้องมากพอศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เมื่อมากพอแล้วเนี่ย นะสติจะต้องทันการเกิดดับของจิตแต่ละดวงจิตดวงนี้ดับก่อนดวงใหม่จะเกิด หยุดภาพตรงนี้ นะวิญญาณดวงนี้ก็ดับไปแล้ววิญญาณไม่มี รูปก็ดับนามก็ดับตรงนี้นะวิญญาณดวงใหม่ยังไม่เกิด นามธรรมอันใหม่ก็ยังไม่เกิด ว่างๆตรงนี้ชั่วหนึ่งในล้านวินาทีอย่างนี้นะ มันคือที่ที่ไม่มีวิญญาณและไม่มีนามรูปมันคือความว่าง ตรงนี้คือสภาวะที่พระเจ้าต้องการให้เราเข้าไปถึง และเป็นสภาวะเดิมของพวกเราทุกคน นะเพราะสภาวะที่เราครองอยู่คือขันธ์ห้าเนี่ยคือของปลอม สภาวะตรงนี้คือของจริง นะที่มีกันทุกคน นะ ดังนั้นเวลาวิญญาณเนี่ยเกิดดับเกิดดับเนี่ย ให้โยมทราบอีกว่า ขณะที่วิญญาณเนี่ยหลุดจากลมหายใจไปรู้อารมณ์ใหม่เนี่ยนะ วิญญาณมันวิ่งจากนี่ไปนี่ไหม มันไม่ใช่แต่ความรู้สึกเราเหมือนว่าเฮ้ยจิตฉันวิ่งไปนี้จิตฉันวิ่งไปนี้จิตฉันวิ่งไปนี้ เพราะเราดูไม่ทัน ความจริงของการเคลื่อนมาไปเนี่ยพระเจ้าเรียกการมาการไป ความจริงคือวิญญาณดวงนี้จะดับวิญญาณดวงใหม่จะเกิด เร็วขนาดไหนโยม พระองค์จึงบอกปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรมไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมไม่มีทางรู้เลยว่าวิญญาณเกิดดับอย่างนี้ไปตลอดกาลเลย มันเร็วมาก นะ นั่นคือโยมจึงต้องมานั่งสมาธิทำจิตให้มีลมมันเดียวแล้วก็เห็นการเกิดการดับอย่างนี้มองไปเรื่อยๆจนทั้งจิตมันเคลื่อนไหวช้าลงช้าลงช้าลงจนโยมสามารถเห็นรอยต่อตรงนี้ได้ นะระหว่างวิญญาณต่อวิญญาณแล้วปล่อยวางมันลงได้ ไม่ใช่ง่ายนะ เริ่มเห็นความยากทำไมจะต้องมาฝึกตั้งแต่ตอนนี้ ใช่ไหม เนี่ย โอ้มันเร็วมากเลย ดังนั้นจึงต้องฝึกละความเพลิน ให้ไวขึ้นไวขึ้นไวขึ้นเรื่อยๆ โยมเคยโกรธใครแล้วโกรธนานๆโกรธทั้งวันโกรธทั้งอาทิตย์โกรธทั้งเดือนอย่างนี้รีบทิ้ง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 ไปเรื่อยๆให้มันสั้นลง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 ใช่ไหม ดีใจก็ดีใจนานแหมเพลินรีบวางเหมือนกัน จิตผูกกับอารมณ์ไม่ได้เลย จิตเกาะอารมณ์ปั๊บพระเจ้ารีบวาง การวางได้ไวความสามารถในการวางได้ไวโดยไม่เสียดายไม่อะไรไม่อะไรกับความสุขไม่มาหมกกับความทุกข์ วางได้ไวเท่าไหร่ พระองค์จะเรียกว่านั่นคือความก้าวหน้าในการปฏิบัติภาวนาของเรา และใครจิตหลุดไปในอารมณ์ใดแล้ว วางได้เร็วดุจกระพริบตาเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ เห็นไหม บอกอานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกษุนั้นดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นะ นั่นนี่ตรงนี้ใช้เป็นเครื่องวัดความก้าวหน้า ไม่ใช่ไปเห็นโน่นเห็นนี่เห็นอะไรไม่มีประโยชน์เห็นอะไรไปก็ตายหมด นะ การเห็นตรงนั้นไม่ได้ช่วยเราพ้นจากแก่เจ็บตายได้โยมต้องเห็นจิตนี่มันเกิดมันดับเราทิ้งมันให้ไวอย่างนี้ นี่หลุดพ้นได้ จำประเด็นดีๆนะ ประเด็นนี้เรื่องสำคัญเรื่องการหลุดพ้นเพราะทุกคนเดินไปสู่ ความตายทั้งสิ้น นะ เราต้องเอาชนะมันให้ได้และพระเจ้าบอกไว้แล้วมา 2,000 กว่าปีแล้ว นะ นั้นโยมเริ่มเห็นแล้วว่าหลุดไปปั๊บ กระพริบตาเดียว วางได้ นั่นคือขณะที่หลุดไปปั๊บมีอารมณ์เนี่ยคือมีภพถูกต้องไหมดังนั้นภพจึงอยู่แค่กระพริบตาเดียว แล้วถูกวาง นะเมื่อภพดับชาติคือการเกิดก็จะดับ ชรามรณะก็จะดับ แก่ตายก็จะไม่มีเพราะเราเข้าไปดับเหตุ ที่นำไปสู่แก่และตายเห็นไหมปฏิจจสุบาทดังนั้นใครท่องปฏิจจสุบาทได้ จะเข้าใจเหตุผลของการละความเกิดละทำไม ละเพื่อเข้าไปดับเหตุดับต้นเหตุของมัน นะถ้าต้นเหตุคือชาติไม่มีขึ้นแก่ตายมีมาไม่ได้ นะเข้าใจไหม ทีนี้โยงมาตรงโพชฌงค์เจ็ดเมื่อกี้ที่โพชฌงค์ขั้นสุดท้ายว่าจิตดวงหนึ่งดับดวงหนึ่งเกิด ยังดูนะว่าคำพุทธเจ้าจะสอดรับกัน จิตดวงหนึ่งดับจากลมหายใจปั๊บหลุดไปคิดเรื่องนี้แล้วโยมกระพริบตาเดียวดับได้ใช่ไหม แล้วมันกลับมาที่ลมใหม่ โยมจะต้องการหลุดพ้นจะต้องทำเร็วกว่านั้น เร็วกว่ากระพริบตา เพราะกระพริบตาในภพเกิดแล้วไงแต่โยมวางได้เร็ว นะเกิดแต่กระพริบตาเดียววาง แต่ระหว่างที่เกิดกระพริบตาเดียววางเนี่ยขั้นตอนอะไรผ่านไปแล้ว วิญญาณดวงหนึ่งดับดวงใหม่เกิดเห็นนะผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้ว ไม่ทันเห็นนะ นั่นคือโยมต้องเร็วกว่านั้นอีกจริงไหม นั้นยังไม่ต้อง <laughs> ยังไม่ต้องคิดมากนะเอาแค่อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศก่อน คือดับอารมณ์ให้ไวให้ไวให้ไวเรื่อยๆมันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้น5 ปี 10 ปีผ่านไปวางได้ไวขึ้นไวขึ้นนั่นแหละก้าวหน้านะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนึกถึงลมหายใจไว้นึกถึงลมหายใจไว้นะจิตกลับมาที่กายอย่างเดียว นะใครไม่ลืมกายชื่อว่าไม่ลืมอมตะนึกถึงกายไว้ <laughs> นึกถึงกายนี่แค่นั้นเองเห็นไหมจำพระสูตรสั้นๆของพระเจ้า keyword สำคัญสำคัญ นะเพราะนั้นวันนี้เอามาแต่พระสูตรสั้นๆสั้นๆเพื่อเราเนี่ยจำข้อมูลง่ายๆสั้นๆไปก่อนและเป็นข้อมูลที่สำคัญที่เอาไปใช้ได้เลย นะ <coughs> และทรงอยู่ตรงนี้ตลอด พยายามทรงอยู่ตรงนี้ไว้ นะแค่นั้นเอง ทีนี้จะ